กราบสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีวัยรุ่นหัวติดหมอนนอนติดเสื่อกันทุกคนนะคะ วันนี้พบกับช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel นะคะ ค่ะวันนี้นะคะทุกคน มาพูดถึงเรื่องแอปทรัพย์พลัสนะคะแอปทรัพย์พลัสตรงนี้มีอยู่ที่ไหนนะคะทุกคนสำหรับ iOS น่าจะไม่มีมั่งจะไม่มีแอปตัวนี้นะคะ อันนี้คือสำหรับ Android นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบก่อนนะว่า ปรึกษาส่วนตัวหนูจะพูดทุกคลิปเลยนะคะ ว่าปรึกษาส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายนะคะ ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะ ID Line ของหนูนะคะแอดด้วย ID Line นะ 092 646 3351 นะคะ ตรงนี้นะคะใครอยากปรึกษาส่วนตัวสามารถแอดเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ และก็ปรึกษาส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายนะคะ ทุกคนเนาะสำหรับใครที่อยากปรึกษาก็เข้ามากันได้เลย แล้วก็ตอนนี้ก็คือจะเรียงตามคิวนะใครมาก่อนก็ได้ก่อนใครมาทีหลังก็ต้องรอคิวนะคะ แอปทรัพย์พลัสตัวนี้นะคะพี่เป็นแอปที่ออกมาใหม่นะคะ หน้าตาเนี่ยออกมาใหม่นะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นพวกเครือเดียวกันกับพวกแอปแฟดพวก เงินมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะตระกูลเดียวกันนั่นแหละนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็คือ ปีหนึ่งหรือว่าอันนี้ทีหนึ่งรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนโลโก้ทีหนึ่งนะคะ แต่ก่อนมันจะเป็นปีหนึ่งเปลี่ยนโลโก้ทีหนึ่งตอนนี้รู้สึกว่าแอปไหนที่ไปไม่รอดรู้สึกว่าแอปไหนที่คนบิดเยอะคนรู้เยอะละพวกแอปจีนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ค่ะเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะคะ ซึ่งแอปทรัพย์พลัสตัวนี้ที่โฆษณาตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ผิดกฎหมายนะคะทุกคนหมายเป็นสินเชื่อที่ผิดกฎหมายกินดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายมาตรากำหนดนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นแอปจีนเถื่อนนะคะ อยู่ใน Play Store เนาะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยขึ้นมาอีกแล้วว่าถ้ามันเป็นแอปผิดกฎหมายจริงทำไมตำรวจไม่ปราบปรามมันมีเป็นร้อยเป็นร้อยร้อยแอปปราบปรามยังไงก็ปราบปรามไม่หมดเพราะว่าแพลตฟอร์มใน Play Store ตรงนี้ค่ะ คือเขามันปราบปรามยังไงก็ปราบปรามไม่หมดเขาคือมีกองปราบปรามอยู่แล้วนะคะสำหรับพวกแอปเงินกู้อย่างเงี้ยที่ผิดกฎหมายนะคะ หลายท่าน ก็จะเห็นโชว์อยู่ตอตอบ้างนะคะ ในแอปฟ้ามั่งแอปแดงบ้างนะคะที่มันโชว์ขึ้นเราเล่น Facebook หรือเล่น YouTube หรือว่าดู TikTok อะไรอย่างเงี้ย แอปพวกนี้ก็จะโชว์ขึ้นใช่ไหมคะโชว์ขึ้นแบบว่ากู้นี้กู้ดีกู้ไวอะไรอนุมัติไปบัตรประชาชนใบเดียวอะไรเงี้ยบางคนก็คิดว่าถูกกฎหมาย บางคนก็หลงเข้าไปกดกู้ถูกไหมคะพอเข้าไปกดกู้ทำยังไงคะติดตั้งปุ๊บนะคะพอติดตั้งปุ๊บอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวหนูจะบอกให้ติดตั้งปุ๊บแล้วทำยังไงแล้วเงินก็เข้ามานะคะ หัวข้อแรกที่หนูจะมาพูดเลยหนูจะมาพูดให้ฟังหลายที่หลายคนสงสัยนะ เราจะเห็นแอปนี้ได้ที่ไหนใช่ไหมเห็นแอปนี้ได้ที่ไหนล่ะคะใน TikTok ใน Facebook ใน แพลตฟอร์มต่างๆอะค่ะที่เขาเล่นเราเล่นเกมอยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมา อย่างนี้เราสามารถเห็นได้ หรือเราไปพิมพ์ใน Play Store ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็พิมพ์คำว่าแอปทรัพย์พลัสก็จะเห็นแอปนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมา ยังไม่ทันกู้เงินเข้ามาพี่บางคนนะคะยังไม่ทันกู้เงินเข้ามาเลยค่ะพี่ยังไม่ทันกู้เงินเข้ามาเลยครับผมอ่ะอยู่ๆผมติดตั้งแล้วผมก็กรอกแค่บัตรประชาชนอยู่ๆก็มีเงินเด้งเข้ามา อันนี้คือ เดี๋ยวหนูจะสาธิตให้ดูเลยนะ หนูไม่ได้สาธิตแล้วกันหนูไม่อยากติดตั้งนะคะทุกคนนะเพราะว่าตรงนี้ พวกแอปพวกนี้มันเป็นแอปที่อันตรายนะคะพวกดึงดูดเอาข้อมูลของพวกเรานะคะ แต่ตรงนี้นะคะถ้าเราติดตั้งไปปุ๊บนะคะถ้าเราไม่กดการติดตั้งแล้วเราไม่ถ่ายบัตรประชาชนแล้วเราถ่ายหมายเลข บัญชีธนาคารเราลงไปกรอกสมุดหมายเลขบัญชีธนาคารเราลงไปเสร็จปุ๊บ เราไปกดกู้แล้วมันก็อนุมัติแล้วนะคะถ้าบางแอปนะ บางแอปแค่เราแบบอย่างเช่นพวกฉับไวมงคลเคเคอะไรอย่างเงี้ยหนูแนะนำหนูจะพูดเพิ่มเติมให้นะ ไม่จำเป็นต้องกดกู้เงินก็เด้งเข้าค่ะคุณติดตั้งแอปเขาคุณถ่ายบัตรประชาชนหมายเลขบัญชีค่ะ นะคะแค่นั้นค่ะคุณลองกดกู้คุณกดกู้เข้าไปดูยังไม่ทันได้รู้เลยวงเงินอะไรยังไงเท่าไหร่ แล้วมันก็จะเด้งเงินก็จะเข้ามาในบัญชีคุณแล้วถ้าสำหรับคนที่ผ่านนะ สำหรับคนที่กู้ไม่ผ่านหนูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหลายคนก็เข้ามาถามอยากกู้ผ่านมากเลยพี่อยากกู้ผ่านมากเลยค่ะพี่ระบบ AI คำนวณตรวจสอบให้นะคะเพราะว่าตัวพวกแอปพวกนี้มันเป็นพวกระบบ AI คำนวณหลายคนที่กรอกเข้าไปนะคะพวกระบบมันก็จะตรวจจับนะคะว่าเบอร์ในเครื่องเยอะไหมอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวกับเครดิตในธนาคารอะไรเราใดๆทั้งสิ้นนะคะพวกเบอร์พวกอะไรสำคัญที่อยู่ในเครื่องเราเยอะไหมถ้ามันมีเยอะมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ให้อนุมัติง่ายนะคะ ต่อมานะคะ ลบเบอร์ออกหมดอะพี่บางทีบางคนกู้เสร็จแล้วกู้ไปแล้วได้เงินไปแล้วนะคะแล้วทีเนี้ยจ่ายเขาไม่ไหวนะคะก็เลยมีการลบเบอร์โทรออกหมดเลยทั้งประวัติการโทรเข้าโทรออกลบออกหมดเลยเนี่ยพี่ผมลบออกหมดแล้วหนูลบออกหมดแล้วค่ะพี่ตอนนี้เขายังจะโทรหาคนอื่นได้อยู่ไหมหลายคนอยากทราบหัวข้อนี้มากนะคะหนูจะตอบให้เลยนะคะว่าเขาสามารถโทรได้อยู่ดีนะคะพี่เพราะว่าการที่คุณติดตั้งแอปนี้แล้วคุณเปิดการอนุญาตนั่นคือ เขาได้คุณข้อมูลคุณไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ คุณเปิดการอนุญาตเข้าไปใช่ไหมคุณติดตั้งปุ๊บแล้วคุณก็จะเปิดการอนุญาตอนุญาตอนุญาตเข้าถึงแกลเลอรี่ SMS นะคะเบอร์โทรนะคะปฏิทินอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเข้าไปหมดเลยแล้วก็ GPS อะไรอย่างเงี้ยมันคือเขาสามารถแฮ็กเอาได้หมดเลยที่คุณเปิดอนุญาตแบบนั้นไปนะคะ แล้วต่อมาตรงนี้นะคะ เขาคุณก็จะถามแล้วก็จะถามอีกแล้วว่า เขาจะประจานกี่วัน ประจานเนี่ย เขาจะประจานลงเฟซเราเนี่ยกี่วันพี่ประจาน ลงเฟซลงไลน์หรือว่าลง IG ลงแพลตฟอร์มต่างๆที่เรามีเล่นในโซเชียลนะคะ หนูตรงนี้หนูจะบอกเลยว่า แอปพวกนี้นะคะ7วันจ่ายทีใช่ไหมวันที่6เขาจะโทรทวงคุณแล้ว วันที่6เนี่ยเขาจะโทรทวงคุณให้คุณจ่ายเข้าไปเร่งจ่ายเข้าไปแล้ว add ไลน์หาคุณละนะคะข่มขู่คุณแล้วต่างๆแล้วถ้าคุณไม่จ่ายเข้ามาคุณจะโดนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะคะ สมมุติว่ากำหนดมันมี7วันวันที่6เขาโทรทวงคุณแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้ถ้าคุณจ่ายเข้าไปปุ๊บ พวกแอปพวกนี้นะคะก็คุณจ่ายเข้าไปปุ๊บ คุณจะเป็นลูกค้าเครดิตดีทันทีพอคุณเป็นลูกค้าเครดิตดีมันตัวเงินมันก็จะขยายขึ้นให้คุณกู้ได้เพิ่มอีกนะคะนั่นแหละค่ะแต่หนูไม่ทราบว่ามันจะให้เท่าไหร่อะไรยังไงนะไม่มีใครรู้ได้ด้วยนะคะในส่วนตรงนี้ถ้าคุณจ่ายดีจ่ายตรงเขาก็จะเพิ่มวงเงินขึ้นให้กู้นะคะซึ่งดอกเบี้ยค่อนข้างสูงมากนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็คือวันที่6เนี่ยเริ่มทวงแล้วคุณต้องหาเงินมาจ่ายเขาไม่จ่ายเขาคุณก็จะโดนโทรตามโทรจี้โทรโดนประจานนะคะแล้วก็จะโดนข่มขู่ต่างๆนานานะคะเขาจะทำทุกวิธีทางแหละที่ให้คุณชำระเงินเข้าไปให้เขานะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีการส่ง SMS ไปก่อกวนคนนั้นคนนี้นะคะ แล้วก็เอารูปเราไปลงเพจลงอะไรต่างๆด้วยนะคะในส่วนตรงนี้ก็จะอาจจะทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงได้นะคะสำหรับคนที่มีชื่อเสียง มีแบบ ทำงานเป็นข้าราชการเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแบบพวกอบต.พวกอะไรอย่างเงี้ยผู้รับเหมาอะไรอย่างเงี้ยเบอร์โทรในเลยเยอะแยะอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงได้นะคะถ้าเกิดเขาทำแบบนี้ถูกต้องไหมนะคะแล้ว ตรงนี้บอกว่าโอ๊ยผมจะบิดมันนั่นแหละผมเนี่ยผมกู้ไว้กี่แสนอย่างนั้นอย่างนี้ เขาไม่รู้เฟซผมหรอกเพราะผมไม่ได้ให้เฟซเขาไปตั้งแต่ทีแรกนะคะหลายคนก็อยากรู้ว่าแล้วเขารู้เฟซเราได้ไงทั้งที่เฟซเนี่ยผมไม่ได้ให้ไปเลยหนูไม่ได้ให้ไปเลยนะคะผมไม่ได้ให้ไปเลยนะครับแล้วเขาจะรู้ เฟซรู้เฟซรู้นี่เราได้ยังไง ในส่วนตรงนี้นะคะหนูจะบอกให้ว่าสมมติว่าคุณชื่อ กมลวรรณละกัน กมล วรรณสมมติว่าคุณชื่อกมลวรรณ สิงห์ภูเนาะ อันนี้หนูปลอมชื่อนะแบบว่ายกตัวอย่างให้ดู สิงห์ภู กมลวรรณสิงห์ภู เขาจะ search ดูก่อนเลยค่ะใน Facebook ตอนอันดับแรกนะ อันดับแรกเขาจะ search ดูใน Facebook ก่อนนะคะว่าบางแอปนะบางแอปก็จะ search ดูใน Facebook ก่อนว่ากมลวรรณสิงห์ฟูเนี่ยทั้งชื่อทั้งเป็นภาษาอังกฤษทั้งเป็นภาษาไทยเนี่ยมีใน Facebook หรือเปล่าถ้าคุณตั้งFacebook ตรงกับอันนี้เขาก็จะหาเจอแต่ถ้าคุณไม่ได้ตั้งกับตัวนี้นะคะเขาก็จะมีการโทรถามคนรอบข้างรอบข้างเนี่ยแหละตัวดีค่ะให้เขามานะคนรอบข้างก็คือคนในเบอร์โทรศัพท์นี่แหละให้เขามานะคะให้เขามาว่าเฟซคุณชื่ออะไรเดี๋ยวฉันจะเลิกติดตามคุณเพราะเขาให้เบอร์คุณมาเป็นเบอร์อ้างอิงถ้าเกิดคุณให้เฟซเข้ามาดิฉันติดต่อเขาได้ดิฉันก็จะไม่ติดต่อมาทางคุณเขาก็จะมีวิธีการพูดนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยใช่ไหมคะบางคนเขารำคาญค่ะเขาก็จะให้เฟซให้อะไรเราไปนะคะบางคนนะคะในกรณีบางคนก็อาจจะมีการแฮ็กอยู่ในเครื่องเรานะคะที่เราให้ไป นะคะเขาก็จะอาจจะมีการแฮ็กของเราไปแล้ว แต่เขาไม่สามารถไปแฮ็กตัว Facebook ของเราได้นะ ถ้าคุณไม่ได้ถ่ายพวกรหัสพวกอะไรไว้ในพวกแกลเลอรี่อะค่ะ พวกไอ้รูปภาพอะไรของคุณอะนะอันนี้หนูบอกให้นี่แหละค่ะ ที่เขาได้เฟซคุณไปก็เพราะมาจากสิ่งนี้นะคะ ระบบเขาเนี่ยเป็นระบบที่ดีมากๆเลยตอนหนูจะบอกให้นะ หนูเคยทำงานกับพวกแอปพวกนี้มา หนูก็เลยมีค่อนข้างที่จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ และตอนที่หนูโทรทวงอยู่อย่างเงี้ย ส่วนมากหนูก็จะถามคนรอบข้างนั่นแหละว่า Facebook เขาชื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะถามเอานะคะ แต่แอปพวกนี้ก็น่ามันก็จะมีระบบแฮ็กของเขาอยู่แล้ว เพราะตอนที่หนูไปทำงานปุ๊บอะตอนเขาส่งงานให้หนูปุ๊บนะคะ เบอร์โทรอะขนาดเขาบอกว่าอุ้ยฉันไม่ได้ให้เบอร์พวกเธอไปนะเนี่ยหนูพูดเลยหัวข้อ ที่1 2 3 4 5 6ในหัวข้อที่6เลยนะ หลายคนก็จะสงสัยว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ให้ไปแค่ไม่กี่เบอร์ทำไมมันเอาไปโทรหาคนนั้นคนนี้ได้ถ้าเบอร์แม้กระทั่งที่ไม่เคยติดต่อกันมานมมานานเลยอ่ะก็ยังไปโทรหาเขาได้ เขาไปเอาเบอร์พวกนี้มาจากไหนน่ะนะคะ มันจะมีในประวัติการโทรเข้าโทรออก แล้วก็จะมีการในชื่อในรายชื่อที่คุณเมมไว้แล้วคุณไม่รู้อะค่ะ บางคนมันอยู่ในเครื่องนะคะ มันไม่ได้อยู่ในซิมอะไรเงี้ย บางคนมันอยู่ในซิมมันไม่ได้อยู่ในเครื่องอะไรนี้มันก็สะสมกันเยอะๆใช่ไหมเบอร์ในเครื่องมีแค่ไม่กี่เบอร์ บางคนแค่ชอบพูดแบบนี้ แต่ระบบพวกนี้สามารถแฮ็กเอามาได้ พวกพี่คิดดูสิ ตอนที่หนูไปโทรงานนะ หนูบอกให้นะ เบอร์ในเครื่องของแต่ละคนเนี่ยไม่ต่ำกว่า50เบอร์30 40เบอร์50เบอร์เนี่ย นะคะ บางคนมีเป็น100 200เบอร์เลยนะ ต้องไล่โทรทีละเบอร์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 อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็สุ่มโทรนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ และก็ในส่วนตรงนี้ที่หนูเห็นมีแค่5-6เบอร์ มีแค่ไม่กี่คนค่ะ มีแค่ไม่กี่คนจริงๆ5-6เบอร์เนี่ย ที่หนูเห็นที่หนูไป แบบเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าสมมุติว่า 100% หนูให้อยู่ที่98% เลยที่หนูจะเห็นเบอร์ในเครื่องแค่5-6เบอร์นะคะ ที่เขาอนุมัติมาน่ะ นอกนั้นก็คือแบบว่าหนูเห็นเบอร์เป็น50เบอร์40เบอร์30เบอร์ตลอดเลยที่หนูเห็นนั้นแล้วหนูก็โทร ตอนนั้นอะทำเป็นพนักงานโทรให้เขานะคะ นี่แหละค่ะพี่ ถ้าอยากรอดอยากอะไรไม่อยากจ่ายแล้วเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วพี่มันสามารถบิดได้ไหมพี่มันบิดได้ แล้วก็ตรงนี้สามารถปรึกษาส่วนตัวได้นะคะ ถ้าใครอยากรอดไม่อยากให้มันประจานโอ้ยอยาก วิธีการคุยคนกับคนรอบข้าง ผมต้องพูดยังไงวะพี่ หนูต้องพูดยังไงวะพี่ เพราะว่าตรงนี้ไปบอกแค่เขาว่าโดนแฮ็กข้อมูลมันไม่มีใครเชื่อเรา เพราะรูปภาพบัตรประชาชนบางทีเรามันหลุดไป ถ้าไม่อยากให้หลุดยังไงทักมาหาหนูแล้วกันเนาะ ถ้าหลุดเรามีการพูดยังไง ถ้าหลุดเราต้องพูดยังไงถึงคนถึงจะเชื่อเราพี่ เพราะว่าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ตรงนี้ปรึกษาส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายนะคะพี่ อันนี้หนูจะบอกแทบทุกคลิปเลยนะคะ ถ้าใครอยากรอดไม่อยากจ่ายแล้วพี่ อันนี้หนูบอกเลยว่า ถ้าคุณยังกลัวอยู่ ถ้าคุณยังแบบว่ากลัวที่จะโดนพวกมันประจานกลัวที่จะแบบเสื่อมเสียชื่อเสียงกลัวกลัวกลัวไปหมดอะไรก็มีแต่ความกลัวกลัวกลัวแล้วคุณไม่กล้าที่เข้ามาปรึกษาไม่กล้าที่จะลองดูนะคะหนูช่วยคนหนูช่วยมาเยอะมากแล้วนะพี่แล้วก็รอดกันจริงๆด้วยหนูไม่อันนี้หนูไม่โกหกแน่นอนนะคะ นะคะพี่ถ้าหนูโกหกถ้าหนูแบบว่าพูดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยคนก็ต้องมาคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์ว่าบางคนนะคะเขาไม่ที่เขาไม่มาคอมเมนต์ว่าปรึกษากับหนูนะคะบางคนไม่ค่อยมีคอมเมนต์หนูจะบอกว่าบางคนเขาอยากเป็น private อยากเป็นส่วนตัวเขาก็เลยไม่เข้ามาส่วนมากจะทักเข้ามาหลังบ้านซะมากกว่านะคะบางคนมีชื่อเสียงเป็นครูบาอาจารย์เป็นทนายเป็นตำรวจเป็นทหารอย่างเงี้ยค่ะพี่บางคนเป็นแม้กระทั่งดาราเขาก็ไม่อยากเปิดเผยนะคะเพราะว่าเขาจะเสื่อมเสียชื่อเสียงภาพพจน์เขาก็จะออกมาในทางที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะไม่ค่อยมาคอมเมนต์นะคะมาคอมเมนต์แบบว่าปรึกษาอาจจะคอมเมนต์ถามไถ่อะไรมั่งเป็น account ที่ จริงมั่งหรือปลอมมามั่งอะไรเงี้ยเข้ามาถามได้อันนี้หนูบอกเลยว่า ไม่จ่ายเท่ากับรอดนะคะพี่ๆไม่ต้องไปจ่ายไม่ต้องไปกลัวมันนะพี่นะไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปอะไรเลยนะพี่บางคนกลัวมาตามถึงที่บ้านถึงที่ทำงานบางคนกลัวถ้าเอาเอกสารมาส่งที่บ้านถึงที่ทำงานไม่มีนะคะซึ่งไม่มีการ จะไม่มีการส่งเอกสารพวกบัตรประชาชนพวกอะไรไปที่บ้านหรือที่ทำงานใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องกลัวพ่อแม่จะรู้ไม่ต้องกลัวพ่อแม่จะ ลำบากใจเพราะว่ามันไม่มีแน่นอนและก็ไม่บางคนอยู่ในกรุงเทพอยู่ในที่อยู่อื่นแต่ถ่ายบัตรประชาชนเข้าไปให้เขากลัวเขาจะตามไปที่บ้านตัวเขาจะตามไปที่ทำงานเพราะรู้ที่ทำงานเพราะให้ที่อยู่ที่ทำงานไปบางคนกลัวที่จะเขาตามไปที่บ้านเพราะว่าตัวเองไม่ได้อยู่ที่บ้านแต่พ่อแม่ครอบครัวอยู่ที่บ้านอันนี้ไม่ต้องกลัวไม่มีการตามไปใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้การันตี 100% ค่ะพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel ทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวสามารถแอด ID Line นะคะแอดด้วย ID Line นะไม่ใช่เบอร์โทรนะ 0926463351 แอดเข้ามากันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ